พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณลาร่า จาโรส เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องเสรีภาพในพระคริสต์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อ 18 ถึง 19 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 2 ข้อ 16 ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ คุณลาร่า จาโรสเป็นพยานว่า
การเติบโตในครอบครัวที่ประสบผลสำเร็จอย่างมากทำให้ดิฉันรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถเจริญรอยตามความสำเร็จของคนในครอบครัวได้ ดิฉันไม่ใช่นักเรียนคะแนนดี และไม่ต้องการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเองจากรายได้ที่จะได้รับในอนาคต ดิฉันต้องการมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง แต่ก็ถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนที่ทำให้ดิฉันต้องผิดหวังอยู่เสมอ เพราะดิฉันไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อมองผ่านมุมมองทางสังคม ดิฉันเริ่มรู้สึกว่าตนเองไร้ค่า ราวกับว่าชีวิตไม่มีความหมาย แต่ในไม่ช้า ดิฉันก็ตระหนักว่า ดิฉันต้องไม่หมกมุ่นอยู่กับข้อบกพร่องทางโลกเหล่านี้ ดิฉันถูกสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า และสามารถชื่นชมยินดีในความแตกต่าง ดังนั้นสิ่งสำคัญที่ดิฉันต้องตระหนักรู้อยู่เสมอคือ โดยทางพระเยซู ดิฉันเป็นอิสระจากความสมบูรณ์แบบทางสังคม พระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 27 กล่าวว่า มนุษย์ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้า ถึงกระนั้น สังคมก็ได้สร้างมาตรฐานสำหรับมนุษย์ขึ้นมา ซึ่งอาจทำให้เราสงสัยในการทรงสร้างที่ดีเลิศของพระเจ้า เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยความคาดหวังของสังคม เราเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ในพระเยซูคริสต์เรามีอิสระที่จะเป็นอย่างที่พระเจ้าสร้างให้เราเป็น ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าเป็นผู้มีค่าในสายพระเนตรพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่รู้สึกว่าตนเองไร้ค่า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสร้างข้าพระองค์ทั้งหลายตามพระฉายาของพระองค์ และปลดปล่อยข้าพระองค์ทั้งหลายจากความคาดหวังของสังคม อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ